ครับสวัสดีครับต้อนรับสู่ พี เจ Seafood นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูปลานิลหมันกันนะครับ อ่าผมมีปลานิลหมันตอนนี้อยู่นะครับที่ มีไซส์นี้อยู่ราวสัก หนึ่งหมื่นตัวนะครับ สามนิ้วสี่นิ้วครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเพชรได้โดยตรงเลยนะครับ สามารถเลี้ยงได้นะครับน้ำกร่อยนะครับ สบายๆเลย แล้วปลานิลหมันนะครับแนะนำให้เลี้ยงน้ำกร่อยน้ำเค็มนะครับ และเนื้อของเขาจะอร่อยนะครับ ท่านใดมีความสนใจนะครับติดต่อสอบถามเพชรได้เลยนะครับ ด่วนๆนะครับ เพราะว่าเราจะเก็บไว้ให้กับท่านนะครับ ท่านใดจองก่อนก็ให้ก่อนนะครับ เรื่องราคาเดี๋ยวคุยกับเพชรนะครับรับรองว่าถูกกว่าถูกกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับ กับปลานิลหมันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เรียกว่าตัวผู้ล้วนๆนะครับ กำลังซูมให้ดูอยู่นะครับตอนนี้ ถ่ายถ่ายวีโอเขาจะออกไอนิดนึงครับปลา เมื่อกี้กินกันสู้เลยนะครับ อ่านะครับ ปลาตัวใหญ่นะครับมีแต่ปลาสามนิ้ว สี่นิ้วก็มีแล้วนะครับ ก็อาจจะขายคะรวมไปเลยนะครับยกบ่อไปเลย ก็มีประมาณสักหนึ่งหมื่นตัวนะครับในนี้ ติดต่อสอบถามเพชรได้โดยตรงนะครับตอนนี้ กับหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สาม หก หก เจ็ด สาม ห้า สอง ห้านะครับกับเพชร พี เจ Seafood นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามกันนะครับ ยังไงก็ช่วยกันกดแชร์กดอ่า ซับสไครบ์ติดตามนะเผื่อจะได้มี สิ่งที่ท่านถูกใจนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปนะครับต่างๆของทางเพชรนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านนะครับขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ